คาชิมะ เรโกะ เรื่องเล่าสุดขนหัวลุกจากประเทศญี่ปุ่น โดยเรื่องเล่าเกิดขึ้นที่จังหวัดฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น มีอยู่ว่าเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคาชิมะ เรโกะทำงานที่โรงเรียนจนเลิกดึก ขณะที่เธอกำลังเดินกลับบ้าน เธอก็ไปพบกับพวกโจรหื่นจับไปรุมข่มขืน เมื่อพวกโจรทำการข่มขืนเสร็จ เธอก็พยายามคลานไปขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไปหมดสติ โดยขาของเธอไปพาดที่รางรถไฟ ซึ่งเวลาต่อมารถไฟได้บดขยี้ขาของเธอจนขาด และเธอก็สู่ขิตในที่สุด ตามตำนานกล่าวไว้ว่า เธอมักจะปรากฏกายตามห้องน้ำสาธารณะ โดยคลานมาหาในสภาพที่ไร้ขาและเลือดอาบ เธอจะตั้งคำถามว่าขาฉันอยู่ไหน ซึ่งหากเหยื่อตอบไม่ได้ เธอจะฉีกขาของเหยื่อออกเป็นสองท่อน ถ้าอยากหนีรอดจากเธอต้องบอกเธอว่าอยู่ที่สถานีรถไฟเมชิน ซึ่งเป็นสถานที่ที่เธอตุยเย่ปังปุริเย่ และเธอจะถามต่ออีกว่าใครเป็นคนบอก คำตอบเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือคาชิมะ เรโกะเป็นคนบอก และเธอก็จะหายไปต่อหน้าต่อตา คนบางกลุ่มก็บอกว่าคาชิมะ เรโกะนั้นน่าจะเป็นเรื่องเล่าที่เกิดจากการผสมตำนานเมืองสองเรื่องเข้าด้วยกันอีกที นั้นคือเรื่องเทเคเทเคและฮานาโกะ เพราะเธอถูกทำร้ายร่างกายทิ้งให้ตุยท่ามกลางความหนาวเหน็บ และถูกรถไฟทับร่างจนขาดครึ่ง แต่แทนที่จะเล่ร่อนอยู่ใกล้ทางรถไฟ แต่กลับไปสิงอยู่ตามห้องน้ำสาธารณะแทน เออ งงเหมือนกัน ตุยที่ทางรถไฟ แต่ไปสิงสถิตอยู่ที่ห้องน้ำสาธารณะ มันใช่เลย ทั้งนี้ตำนานได้กล่าวไว้ว่า หากใครได้ยินหรือฟังเรื่องของเธอมา คุณจะได้พบกับเธอในอีกหนึ่งเดือนให้หลัง
หวังว่าทุกคนจะยังจำคำตอบได้เด้อ
ไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ